สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับวันนี้เนื่องจากว่ามีคนถามเกี่ยวกับคอนเทนต์ Siege War มาเยอะมากเกี่ยวกับว่าพี่ครับผมอยากจะเล่น Siege War ผมต้องทำยังไงบ้างครับพี่ครับผมอยากจะก้าวเข้าสู่วงการนี้ต้องทำยังไงบ้างครับพี่วันนี้ผมก็เลยเอา ID ของคนในกิลมาเป็น case study แล้วกันนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวต้องบอกเหตุผลก่อนว่าทำไมถึงเอา ID นี้มาเพราะอะไรไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้คือเหมือนกับ One More Time เองหรือกิลของผมเองอ่ะมันอยู่ที่ประมาณ2แดงนะผมและบ้าน2แดงคือแบบเจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับผมทีมกันบ้านที่แบบมีความแปลกใหม่มากๆคือต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นช่วงกลางซีซั่นเนาะคนก็จะเริ่มเหมือนคล้ายๆกับ มีการวาง monster ที่แปลกใหม่แสงมืดที่จะเยอะมากดังนั้นเนี่ยอย่างบ้านแบบเนี้ยเป็นต้นเนี่ยผมแสงมืดจะเยอะมากๆทีนี้มันก็เลยเหมือนคล้ายๆกับว่าการทำทีมหรือการวิวทีมการบุกทีมต่างๆเนี่ยมันต้องแบบหลากหลายมากขึ้นนะครับพอมีความหลากหลายมากขึ้นเสร็จปั๊บเนี่ยมันทำให้เหมือนกับว่าสมมติว่าเราอยากจะมาเล่นตัวของคอนเทนต์ Siege กับ monster เราอาจจะต้องเยอะประมาณหนึ่งนะครับผมที่เนี้ยเราจะมีวิธีการสรุปยังไงบ้างนะครับว่าแกนความแบบถ้าอยากจะมาเล่นตรงนี้เราต้องทำเริ่มจากไหน1 2 3วันนี้จะเป็นคลิปรวมรายละเอียดละกันนะครับในมุมมองของผมเท่านั้นเน้นนะครับในมุมมองของผมเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดอันนี้ต้องกราบขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมอ่ะทีนี้เราขออนุญาตบอกก่อนนะครับว่า Siege War เองหรือ Guild War 3ทางนะครับหลายคนก็แบบเฮ้ยพี่ทำไมถึงเรียกว่า Siege War มันชื่อว่าสงครามแห่งการศึก สงครามแห่งการยึดครอง สงครามแห่งการยึดครองจริงๆต้องบอกก่อนเลยครับที่เราเรียกว่า Siege War เนี่ยคือมันเหมือนจะประมาณว่ามันเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับผมคนก็เลยเรียกสถานกันว่า Siege War Siege War อะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะโอเค ตัวของ Siege War เองเนี่ยมันจะมีทั้งหมด2แบบด้วยกันคือเป็นทีมบุกนะครับหรือกับทีมกันทีมกันก็คือเป็นทีมที่เราสามารถเอามากันบ้านแล้วก็มาให้แบบฝั่งตรงข้ามเจอนั่นเองครับผมทีมกันบ้านมีความสำคัญมากๆแล้วก็ทีมบุกมีความสำคัญมากๆเช่นเดียวกันครับอ่ะเดี๋ยวรอให้กิวจบก่อนแล้วกันเนาะเราค่อยมาลง detail เรื่องของ เรื่องของ Siege กันนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาสำรวจ monster ก่อนการที่เราจะไป monster แบบคอนเทนต์ Siege War Guild War ได้เนี่ย เราต้องดูยังไงว่า monster เราพร้อมหรือไม่พร้อมครับโดยค่าเฉลี่ยถ้ากิลเราไม่ได้แบบอยู่กิลที่ top form มากแบบ2แดง3แดงเนี่ยมันก็ไม่ต้องใช้ monster เยอะนะครับผมแต่ว่าถ้าอยู่กิลที่2แดงถึง3แดงขึ้นไป monster ซ้ำเนี่ยอาจจะต้องมีนะผมอ่ะ ตัวอย่างเช่นนะครับผมจะยกเคสแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอา monster เนี่ยเดี๋ยวให้ดูภาพรวมของ monster ทั้งหมดใน ID ของเขาก่อนนะครับว่า monster ภาพรวมเขามีอะไรยังไงบ้างนะครับผมถ้าเป็น monster 5ดาวก็จะประมาณนี้ครับเห็นไหม เดี๋ยวเรามาให้ดู monster ก่อนนะครับอันดับแรกเวลาที่ผมจะมาดูคอนเทนต์ Siege War หรือแบบดู ID ใครก็ตามผมจะมาดูที่ภาพรวมของ monster เขาก่อนว่า monster ภาพรวมของเขาเป็นยังไงบ้างมีโอเคไหมเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับผมจริงๆมันดูตรงนี้ไม่ได้ครับเราต้องไปดูในคลังโอเคต้องไปดูในคลังตรงนี้นะผมมานั่งดูครับว่า monster ของเขามีความเยอะมีความหลากหลายมากน้อยแค่ไหนถ้าแบบมันไม่มีความหลากหลายเลยต้องบอกตรงๆนะครับว่าการที่คุณจะไป2แดงหรือ3แดงได้จะเหนื่อยมากๆครับไม่ใช่ว่าไปไม่ได้นะไปได้แต่มันจะเหนื่อยนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมประมาณนี้ ทีนี้สมมติว่าเรา เรามี monster ประมาณหนึ่งแล้วเราเริ่มมี monster ประมาณหนึ่งแล้วสิ่งที่เราต้องสำรวจอีกอย่างหนึ่งคือ rune ครับเพื่อนๆคือ rune ครับทำไมถึงว่าต้องสำรวจ rune ด้วยครับ rune เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก rune ที่มีอิทธิพลกับคอนเทนต์ Sig War กับ Guild War มากๆก็คือในเรื่องของ rune EX นะครับผมrune EX เลยนะครับผมหรือพูดง่ายคือ rune ดูเดือดเรามาดูกันว่า rune ดูเดือดของเราเนี่ยมีปริมาณที่มากน้อยแค่ไหนบ้างเพราะว่าอย่าลืมนะครับผม เกมเนี้ยมีความจังไรนะครับผมหรือพูดง่ายคือความแบบพลิกเกมได้คือ rune EX เท่านั้น rune อื่นก็สามารถพลิกเกมได้อย่างพวกสตง stun เนี่ยก็พลิกเกมได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็น rune EX เนี่ยโอกาสที่จะพลิกเกมหรือโอกาสที่จะแบบทำให้ศัตรูเนี่ย พังยับเยินเนี่ยมีสูงกว่าดังนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า EX เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆการที่จะเล่น Sig War เองเนี่ยโดยค่าเฉลี่ยประมาณ 7-80% เนี่ยจะเป็น EX ซะเยอะนะครับผมประมาณนั้นนะ monster RNG เรื่องของ rune EX RNG หนักๆเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสยองขวัญมากๆนะครับอ่ะตรวจสอบ 2 สิ่งอย่างก่อนนะครับคือ 1 ในเรื่องของ monster 2 ก็คือเรื่องของ rune ถ้า rune เรายังไม่เยอะมากเนี่ยมันอาจจะต้องมี step การโยก rune ซึ่งถ้า step โยก rune เนี่ยมันก็จะทำให้ mana เห็นไหม mana ก็จะหายไปครับ mana ของคุณสัตว์ดอมตอนแรกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสักโอ้ตอนนี้ผมก่อนจะจับ ID ประมาณ100 ล้านได้ครับผมมานั่งทำ ID ใหม่หมดเลยนะครับผมโมกใหม่เกือบหมดนะครับผมเรียกได้ว่าทำมาเป็นเวอร์ชั่นที่ น่าจะเป็นดีที่สุดใน ID ของเขาแล้วนะครับผมแบบประมาณว่าเรามานั่งเรียงตัวของ rune ต่างๆนะว่าตัวไหนที่เราใช้งานเยอะบ้างนู่นนั่นนี่นะผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงทีมบุกบ้านแล้วบุกบ้านก่อนทีมบุกบ้านก่อนแล้วกันนะครับผมทีมบุกบ้านเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับมันมีศึกษามันมี case study ศึกษาใน YouTube เยอะแยะนะครับผมใครที่แบบสนใจไปศึกษาก็ไปศึกษาได้เลยนะครับมันไม่ได้มีการห่วงกว้างไม่ได้มีการแบบห่วงความรู้ขนาดนั้นหลายคนก็ไปศึกษาใน YouTube อย่างกิวผมเนี่ยศึกษาคนใน YouTube เยอะมากๆนะครับผมอ่ะประมาณนั้นนะครับทีเนี้ยเวลาทีมบุกบ้านเนี่ยเราไปศึกษาใน YouTube มาเสร็จปั๊บใช่ไหมครับเราก็จะ list หรือพูดง่ายคือวางโครงสร้างว่า monster แบบนี้มันต้องบุกบ้านแบบไหนยังไงบ้างแล้วเรามาวางในเรื่องของ list นะครับผมหรือการปรับทีมนะครับผม ไอ้พวกเนี้ยเราจะมาวางไว้อันนี้ผมก็มีการวาง scope monster ให้เขาประมาณนึงแหละนะครับผมประมาณนั้นนะครับ มีการวาง monster ให้เขาประมาณนึงครับทำไมเราถึงต้องมีการวางตัวของ monster ทีมบุกแบบนี้ด้วยเพราะอะไรเพราะว่ามันทำให้รู้ว่าทีมของเราหรือ ID ของเราเองอ่ะมีทีมบุกมาตรฐานคือเท่าไหร่นะครับตัวอย่างเช่น combo นี้เป็น combo ที่เรียกได้ว่าแบบ signature มากๆนะผมเป็น combo ที่ใครที่มีก็คือสามารถตัดตั้งได้เลยครับแต่ต้องบอกก่อนนะที่หลายคนอาจจะแบบเฮ้ยทำไม rune เขาช้าจังเลยพี่คือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมพยายามตบ rune เท่าที่ตบได้เต็มที่แล้วครับ rune เขาไม่ได้เอื้อขนาดนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่ rune เราไม่ได้เอื้อเนี่ยเราต้องมานั่งคำนวณด้วยนะครับว่า โดยค่าเฉลี่ยของ rune เราเองเนี่ยมีประมาณไหนให้เฉลี่ย rune ประมาณหนึ่งด้วยนะครับไม่ใช่แบบจะเทสุดแค่ทีมใดทีมหนึ่งมันก็เป็นไปได้ยากพอสมควรนะคือสมมติว่าทีมนี้เสร็จปั๊บเราก็ต้องมานั่งรื้อทำใหม่สุดท้ายคุณก็ต้องเสียโกอยู่ดีครับไอทีมเนี้ยผมลองแล้วนะครับผมก็มีโอกาสลื่นไหมจริงๆมันก็มีโอกาสลื่นนี่แหละครับถ้าเราเข้าบ้านไม่ถูกนะผมฮะทุกทีมมีโอกาสลื่นหมดครับถ้าเข้าบ้านไม่ถูกนะครับ ทีนี้ผมก็จะวาง monster ไว้ประมาณหนึ่งครับผมประมาณนี้นะครับมีการวาง monster ไว้แล้วก็จะมีเหมือนคล้ายๆกับการสอนว่าไอทีมเนี้ยมันสามารถเข้าบ้านแบบปานนี้นะครับผมจะต้องให้คนที่เข้าเนี่ยมีการฝึกบ่อยๆเน้นนะครับผมการที่เราจะตี Siege War ได้เนี่ยมันไม่ใช่ทีมแบบ เฮ้ยมันในวันวาง scope ในการตี monster ประมาณนี้แล้ววางเสร็จปั๊บเราสามารถใช้ทุกวันไม่ใช่นะครับผมไอทีมเนี้ยเป็นทีมมาตรฐานที่คนนิยมใช้กันประมาณนึงในกรณีที่เราเจอ rank ที่ไม่ได้สูงมากนะครับผมหรือแบบ rank โดยค่าเฉลี่ยเราเจอบ้านนี้ซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยเราจะสามารถใช้เซตนี้ได้ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยอย่างรอบนี้เราเจอแสงมืดเยอะอย่างกิวผมเจอแสงมืดเยอะ มันก็ต้องมีวิธีการมานั่งดีแบบมานั่ง design rune ใหม่มานั่งดีไซน์ในเรื่องของทีมบุกใหม่ดังนั้นทีม Siege War หรือทีม Guild War เนี่ยไม่ได้มีตายตัวเพื่อนเอาง่ายคือไม่มีตายตัวครับเต็มที่คือมันจะต้องมีการประยุกต์ใช้ทีมใหม่ยกเว้น แต่คุณจะเข้าบ้านแบบที่คุณวาง scope ไว้ หรือวางแผนไว้ว่าคุณจะเข้าบ้านแบบนี้เท่านั้นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมซึ่งบอกก่อนนะถ้าทำแบบนั้นได้ก็คือแบบโอ้น่าจะยากนะเพราะกิวผมคือกิวมัน30กิวมันตี25คนนะทุกคนคุณคิดว่าคุณทันเขาหรือเปล่าล่ะขนาดกิวผมมีกด7ดาบผมรู้สึกว่ายังลำบากอยู่เลยครับผมประมาณนั้นนะครับผมอ่ะสิ่งที่สำคัญทีมแรกก็คือทีมบุกครับอ่ะแล้วเดี๋ยวลง detail ในเรื่องของ rune กันนะครับ ช่วงแรกๆไม่ต้องบิวทีมกันครับช่วงแรกๆไม่ต้องบิวทีมกันเลยเพราะอะไรเพราะว่าคือถ้าคุณมีทีมกัน แต่ว่าคุณไม่มีทีมบุกมันก็แค่นั้น สุดท้ายแล้วนะผม win rate ของเราหรือการที่เราจะทำให้ตัวของกิวชนะได้ มันมาทั้งสองอย่างก็จริงครับทีมกันและก็ทีมบุก แต่ต้องบอกก่อนนะครับผมถ้าทีมกัน rune ไม่แน่นคุณก็กันไม่ได้อยู่ดีครับโอกาสที่จะกันได้มันจะน้อย ดังนั้นเนี่ยคุณ weight rune เนี่ยไปทีมบุกเถอะนะครับผมไม่ต้องมานั่งทีมกันหรอกนะครับเพราะว่าถ้าคุณมาทำทีมกันปั๊บแน่นอนครับโอกาสที่คุณจะกันได้ก็จะต่ำมากๆนั่นเองครับเพราะว่า rune คุณไม่สุดเลย อย่าลืมไปนะครับว่าทีมกันบ้านกับทีมบุกบ้านบางครั้ง ก็ไม่สามารถร่วมใช้งานร่วมกันได้นะครับเพราะว่า turn ต่างๆ combo ต่างๆ มันมีการดักทางหมดเลย ดังนั้นต้องบอกก่อนเลยครับถ้าสมมติว่า rune เราน้อยทีมบุกอย่าเพิ่งทำครับทีมบุกอย่าเพิ่งทำเอาไปทีมกันเถอะ แต่ว่าถ้าเรา rune พอมีเราก็มานั่งเริ่มทำทีมกัน แต่ว่าไม่ต้องการเยอะ บ้านหลังหนึ่งสักประมาณ 5 บ้านก็น่าจะตอบโจทย์เลยครับ อย่างบ้านนี้ก็ประมาณ 5 บ้านนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผม <coughs> ทีนี้นะครับผมพูดถึงเรื่องของการทำ rune แล้วก็การทำในเรื่องของทีมบุกบ้านแล้วก็ทีมกันบ้าน เราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับอ่ะหลายคนก็จะไปดูใน YouTube มาเนาะซึ่งต้องบอกก่อนครับการข้อมูลใน YouTube เนี่ยสำคัญมากๆนะครับผมอย่างพวกพี่แบงค์ยิ้มเอยหรือแบบใครเอ่ยที่แบบทำช่อง YouTube เกี่ยวกับเรื่องของการตีซิงอย่าไปดูเขาไปศึกษาเขาว่าเขาใช้ monster ประมาณไหนบ้าง rune ประมาณไหน ถ้า rune ไม่ได้เราสามารถทำใกล้เคียงได้ไหม เวลาที่เราทำ rune ครับเพื่อนๆ เราอย่าไปทำตามขอบเป๊ะ100%ขนาดนั้นนะครับ เราต้องมานั่งดีไซน์ว่าturn order ของเขาเขาเรียนแบบไหน1 2 3 4เรียน 1 2 3 4 เสร็จปั๊บเนี่ยพอสมมติว่าturn order ประมาณนี้มันโอเคนะ มันผ่านนะ เราค่อยได้ใช้นะครับผมประมาณนั้น ไม่ใช่ว่าเราจะทำ speed โดดีอะไรประมาณนี้คือแบบเอ้ย monster แบบเนี้ยแต่ว่า speed trick ไม่ได้เลยหรือ speed combo ไม่ได้เลยก็คือจบนะครับผมประมาณนั้นเป็นต้นนะครับผมแล้วก็เรื่องของ Monster Awaken 2นะครับผมเรื่องของ Monster Awaken 2เนี่ยบอกเลยนะครับว่ามันมีความจำเป็นในการทำซ้ำมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง จริงๆ ถ้าเป็นผู้เล่นโดยเริ่มต้นเน้นนะครับโดยเริ่มต้นไม่ต้องทำเยอะ เน้นนะครับไม่ต้องทำเยอะมากทำสักประมาณสัก 2 ตัวทีมประมาณทีมที่ใช้เอาไว้สัก 2 ตัวก่อนโดยพื้นฐาน แล้วเราค่อยแบบไปนั่งปั้นเพิ่มนะครับผมสำหรับใครที่แบบเอ้ยพี่ผมแบบ ID ผมแบบดอกดอยมากเลยพี่ผมยังไม่อยากจะทำทีม Siege เลยพี่ ก็ไปโฟกัสที่ทีมบุกก่อน หรือไม่ก็ไปโฟกัสที่แบบอย่างอื่นก่อนก็ได้แบบทีมฟาร์มอย่างนั้นอย่างนี้ก่อนก็ได้ครับ แล้วแต่ ทีนี้เรื่องทีม Siege War เองอะครับเวลาที่เรา manage rune อะหรือเราจัดการ rune ครับเพื่อนๆอ่ะเราอันนี้จะลงลึกนะ คือเวลาที่เราจะจัดการ rune หรือแบบมานั่งพัฒนา rune เองอะเราต้องมานั่งความสำคัญนะครับว่า monster ตัวเนี้ยมันควรค่าที่ใส่ EX ไหมอ่ะถ้าไม่ควรค่าแล้วทำยังไงต่ออะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมอ่ะก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับผม ID ของคุณสัตว์ดอมเนี่ยเป็น case study ที่ดีมากๆนะครับด้วยจากที่ว่าตอนนี้เหมือนคล้ายๆกับกิลผมเจอแบบอะไรที่แบบมหาศาลหนักหน่วงมากนะครับผมก็เลยทำให้ เหมือนคล้ายๆกับมันใช้ทีมกันบ้านทีมเดิมไม่ได้แล้ว ทีมบุกบ้านทีมเดิมไม่ได้แล้วเนี่ยมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นไปนะผมอ่ะแล้วทีเนี้ยเรื่องของการฟาร์มกันบ้างครับมาลง detail เรื่องของการฟาร์มกันบ้างครับ การฟาร์มต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการฟาร์มเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจเจกของแต่ละ ID จริงๆ อย่าง ID ของวันเองอ่ะมันจะฟาร์มหนักไปทาง 3 หัว อย่างของคุณสัตว์ดอมก็จะต้องหนักไปทาง 3 หัวครับ เพราะว่าหินเสริมมันไม่มีหินเสริมมันน้อยมากๆ พอหินเสริมน้อยเสร็จปั๊บเนี่ย rune มันจะไม่สุดครับเพื่อนๆ พอ rune ไม่สุดเสร็จปั๊บเนี่ยมันทำให้เหมือนกับเป็นการต่อให้เขาครับ เรื่อง rune เรื่อง artifact เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะผมประมาณนั้นเป็นต้นเนาะ ใครที่แบบเอ้ยพี่ครับผมแบบ rune ไม่แน่นเลยอย่างเงี้ยผมเอาไปบุกบ้านแล้วมันแตกเงี้ยพี่แบบมันต้องทำยังไง คือต้องไปดูก่อนว่าเราเสริมสุดไหมเรื่องของ artifact เองก็ดีหรือเรื่องของอะไรเองก็ดีเงี้ยลองไปดูก่อนนะครับว่าเราโอเคกับมันหรือเปล่าเราเสริมได้มันสุดหรือเปล่านะครับผมอ่ะแล้วก็เรื่อง rune เสร็จแล้วเรื่องของการฟาร์มเสร็จแล้วนะครับต่อมานะครับเรื่องของ artifact นะครับผม artifact ต้องบอกก่อนเลยครับ artifact เนี่ยพยายามโฟกัสในการฟาร์มธาตุเยอะๆครับเพราะว่าการใส่กันธาตุการใส่กันอะไรต่างๆ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆไม่ว่าจะเป็นกันธาตุต่างๆนะครับหรือเป็นตัวของ เหมือนคล้ายๆกับการทำ damage ต่างๆเนี่ยสำคัญมากๆครับ artifact เนี่ยพยายามโฟกัสในเรื่องของการฟาร์มธาตุเยอะๆนะการฟาร์มธาตุการฟาร์มประเภทเนี่ยก็แล้วแต่การฟาร์มประเภทเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า ID ของเราเองเนี่ยมัน จริงๆผมว่าการฟาร์มธาตุน่าจะหนักกว่าไม่เหมาะกับการฟาร์มประเภทสักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะอันนี้เป็นคลิปรวมเกี่ยวกับเรื่องของ Siege War นะครับผมอ่ะก็มันเป็นการวิเคราะห์แล้วกันนะครับเป็นการวิเคราะห์แล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Siege ว่าSiege ของเราเนี่ยมันโอเคไหมเราควรจะเดินหน้าต่อหรือถอยหลังดีนั่นเองครับผมโอเคคลิปนี้ก็น่าจะได้ความรู้ประมาณหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย และที่สำคัญก็คืออยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมผมจะได้รู้ว่าเพื่อนๆต้องการแบบไหนยังไงบ้างนะครับจะได้ทำให้แล้วกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะผม see you นะครับจ้ะบุย